สวัสดีค่ะ พวกเราต้นกล้าความดี ต้นใหม่จากโรงเรียนอนุบาลเขาค้อ เจริญทองนิ่มวิทยา จะพาท่านมาเยือนดินแดนแห่งความสุข อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ และกับโครงการ มัคคุเทศก์น้อยจิตอาสา รักถิ่นสร้างรอยยิ้มค่ะ หากพูดถึงจังหวัดเพชรบูรณ์ คงนึกถึงเขาค้อมาเป็นอันดับแรก ใครๆก็อยากมาเที่ยวที่นี่ แล้วทำไมต้องเป็นเขาค้อล่ะ ทำไมคนส่วนใหญ่ทำไมถึงแนะนำให้มา เขาค้อ ย้อนไปในอดีตเรา อำเภอเขาค้อไม่ใช่เหมือนทุกวันนี้ เป็นดินแดนของผู้สู้รบมีการสูญเสียเลือดเนื้อเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันเขาค้อได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งความสุข เมื่อเข้าเขตพื้นที่เขาค้อ ภาพที่ปรากฏต่อสายตา ไม่มีร่องรอยของป่ารกทึบ เพราะพื้นที่ดังกล่าว กลับกลายเป็นรีสอร์ท มีสีสันแพรวพราว ตัดกับเส้นขอบฟ้าสลับกันไปกับพื้นที่เขาหัวโล้น เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เย้ายวนใจระดับต้นๆของประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะ จุดเด่นของเขาค้อคือสถานที่ท่องเที่ยวและจุดชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ซึ่งหนึ่งในนั้นคือการชมเที่ยวชมทะเลหมอกในฤดูฝนและฤดูหนาว แถมยังมีอากาศที่เย็นตลอดทั้งปี นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยว และสถานที่สำคัญของทางประวัติศาสตร์ที่เคยผ่านการสู้รบ และเป็นที่เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีมัคคุเทศก์ตัวน้อยๆที่คอยประติดประต่อเรื่องราวเล่าขาน เรื่องราวครั้งในอดีตให้กับนักท่องเที่ยวสร้างรอยยิ้มมากๆเลยค่ะ จุดที่หนึ่งนะคะ พิพิธภัณฑ์เรือนร่มเกล้าตั้งอยู่อำเภอเขาค้อนี่แหละค่ะ อยู่ห่างจากโรงเรียนเราประมาณ ห้าร้อย เมตรเองค่ะ สถานที่แห่งนี้เป็นที่รวบรวมข้อมูลประวัติศาสตร์การสู้รบยุทธภูมิเขาค้อ เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของอำเภอเขาค้อ เปิดให้ชมทุกวันค่ะ ความพิเศษของการมาเที่ยวในครั้งนี้ไม่ได้มาเที่ยวชมประวัติศาสตร์อย่างเดียวเท่านั้น เรายังมีมัคคุเทศก์น้อยจิตอาสาของโรงเรียนอนุบาลเขาค้อมาพาเราเที่ยวและสร้างรอยยิ้มน่ารักน่ารักให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ จุดต่อไปพลาดไม่ได้เลยนะคะ คือพิพิธภัณฑ์อาวุธและการสู้รบเขาค้อ หรือฐานอิทธิ เป็นพิพิธภัณฑ์สถานที่จัดสร้างขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติวีรกรรมของทหาร ตำรวจและพลเรือนที่ปฏิบัติงานในครั้งนั้น เป็นพิพิธภัณฑ์สถานที่แสดงอาวุธต่างๆที่ใช้ในช่วงการรบที่เขาค้อ พิพิธภัณฑ์มีส่วนจัดแสดงกลางแจ้งที่น่าชมมากเลยค่ะ
คือยุทโธปกรณ์ที่นำมาจัดแสดงทั้งหมดครับ ได้นำมาใช้จริงใน ยุทธการต่างๆที่เกิดขึ้นในอำเภอเขาค้อเนี่ยครับ แต่ที่ยังสภาพสมบูรณ์คือไปขอมาจากศูนย์วิทยาศาสตร์กองทัพบกครับ เพื่อมาจัดแสดงไว้ให้ชมห้องนี้จะเป็นห้อง ชมวิดีทัศน์นะครับ แล้วก็จัดเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ใช้ในช่วง สงครามระหว่างคอมมิวนิสต์และ
ค่ะ
แล้วจะมีภูมิประเทศจำลองตรงนี้นะครับ ซึ่ง ย่อ อำเภอเขาค้อให้มาอยู่ในลักษณะภูมิประเทศจำลองตรงนี้ครับ
อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย และพื้นที่อำเภอนครไทย อำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก ประมาณเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ได้ส่งผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เข้ามาเคลื่อนไหว โดยจัดตั้งหน่วยทหารหลักรับผิดชอบแต่ละพื้นที่ สาม ชุด ชุดที่หนึ่ง รับผิดชอบบริเวณภูหินร่องกล้า ภูขี้เถ้า และภูทับเบิก ชุดที่สอง รับผิดชอบบริเวณเขาค้อ ชุดที่สามรับผิดชอบบริเวณภูขัดภูเมี่ยง ในพื้นที่เขาค้อกองทัพภาคที่สามได้เปิดยุทธการกวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ขึ้นหลายครั้ง
และที่ใกล้ๆกับฐานอิทธิ อีกจุดหนึ่งที่เราไม่ควรพลาดก็คือ อนุสรณ์ผู้เสียสละเขาค้อค่ะ สร้างขึ้นเพื่อเทิดทูนวีรกรรมของพลเรือน ทหาร ตำรวจค่ะ สถานที่แห่งนี้นอกจากจะได้รับความรู้ทางประวัติศาสตร์แล้ว ยังได้การพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติด้วยทำเลที่ตั้งอยู่บนยอดเขาค้อความสูง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เมตร เพราะฉะนั้นเวลามาเที่ยวต้องขับรถด้วยความระมัดระวังด้วยกันนะคะ จุดที่สี่ที่เราจะพาไปนะคะ เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่งดงาม ไม่แพ้แม่หมอกของธรรมชาติ นั่นก็คือ พระบรมธาตุเจดีย์กาญจนาภิเษกค่ะ พระบรมธาตุเจดีย์กาญจนาภิเษกเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่เมืองของเขาค้อมาช้านาน จุดเด่นคือเจดีย์สีขาว โดยบริเวณยอดเจดีย์จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ หากได้มาเที่ยวที่เขาค้อ พลาดไม่ได้เลยที่จะต้องมาแวะสักการะพระบรมธาตุเจดีย์กาญจนาภิเษกเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลและความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตค่ะ จุดเด่นของที่นี่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ แต่สิ่งนั้นก็คือห้องแห่งความลับ ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ได้ว่าแท้จริงแล้วในห้องแห่งความลับนี้มีอะไรซ่อนอยู่ ถ้าหากอยากรู้ต้องเข้าไปพิสูจน์เอาเองนะคะ อีกสถานที่หนึ่งคือ พระตำหนักเขาค้อค่ะ ตั้งอยู่บนเขาหญ้า เป็นเขาที่สูงที่สุดในเขาค้อ ที่นี่มีสวนดอกไม้ ป่าร่มรื่น และลานกางเต็นท์ ภายในจะเข้าไม่ได้นะคะ สามารถเดินชมได้ และมีจุดชมวิวสวยๆด้วยค่ะ ที่นี่จอดรถสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ และจุดสุดท้ายที่เราต้องเช็คอินยอดนิยมของเขาค้อตอนนี้ก็คือ ทุ่งกังหันลมเขาค้อค่ะ ทุ่งกังหันลมเขาค้อตั้งอยู่ในอำเภอเขาค้อ หรือสังเกตง่ายๆจากเสาไฟฟ้าต้นใหญ่จากเป็นแหล่งท่อง ทุ่งกังหันลมเขาค้อที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ที่นี่เป็นที่ตั้งของกังหันลมผลิตไฟฟ้าขนาดใหญ่จำนวน ยี่สิบสี่ ต้น เรียงรายอยู่บนเนินเขา ท่ามกลางธรรมชาติอันงดงาม อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาว นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับทะเลหมอกยามเช้า สวยงามราวกับภาพวาด ถ่ายรูป เช็คอิน โดยมีบริการรถไฟฟ้าของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเข้ามาร่วมให้บริการนำเที่ยวกับนักท่องเที่ยว บริเวณทางเข้ามีร้านค้าจากกลุ่มชาวเขา และทุ่งไร่ในบริเวณนี้ มาร่วมจัดกิจกรรมร้านค้าให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปเยี่ยมชม เช่น ทุ่งดอกไม้ ไร่สตรอเบอรี่ กิจกรรมโล้ชิงช้าม้ง และนั่งรถสามล้อเลื่อนชาวเขา หรือฟอร์มูล่าม้ง ซึ่งบริเวณจุดต่างๆจะมีน้องๆมัคคุเทศก์แบ่งแบ่งปันรอยยิ้มอยู่บริเวณนั้นค่ะ เราจะพานำท่านไปยังป่าชุมชน บ้านเล่าลือ เล่าเนิ้ง ซึ่งบ้านของน้องๆมัคคุเทศก์ส่วนใหญ่จะอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้ หรืออาจจะห่างกันไม่มากนัก ช่วงวันหยุดน้องๆก็จะเคยชินกับสถานที่นี้อยู่แล้ว สามารถเดินเที่ยวชมป่าชุมชน เรียนรู้วิถีชีวิต และวัฒนธรรมของชาวเขาเผ่าม้ง สัมผัสกับธรรมชาติและอากาศบริสุทธิ์ได้อย่างเต็มอิ่ม นักท่องเที่ยวสามารถซื้อสตรอเบอรี่สดๆจากสวนที่สดๆเลยค่ะ
โอ้โห สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากเลยค่ะ
เชื่อไหมคะคุณพ่อคุณแม่เราปลูกเองเลยนะคะ
ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ดินแดนแห่งขุนเขา ลำเนาพนาไพรงามจับใจทะเลหมอก พันไม้ดอกเมืองหนาว เรื่องราววีรชนผู้กล้า